Trick and Tips.
Trick and Tips
Trick and Tips ครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันครับน้องอยู่
เราจะมาเรียนเรื่องกลไกการหนีบจับตอนที่ 3 ครับ
ตอนที่ 3 ใช่ไหมครับ ไหนเป็นแบบไหนเอ่ยโชว์หน่อย
เป็นแบบช้าที่สุดในโลกครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราจะใช้เป็นตัว M motor กันนะคะ
ใช่ครับ
เป็นตัว M motor
แล้วก็จะใช้ตัว
ตัวยางนี้
ยางครับ
เชื่อมต่อกับตัวล้อข้างหลังตัวนี้
แต่ว่าถ้าใช้ยางมันจะช้ามากครับ
ก็ แล้วก็
100 ก็ยังช้าอยู่
จะเป็นการทำงานเหมือนกับตัวเพลานั่นเองนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูการทำงานของมันกันดีกว่าใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงไหน
ครับ ถ้า 20 มันจะแทบขยับไม่ได้ แต่ถ้า 100อะครับ มัน
ใช้ power 100เลยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ก็ยังช้าอยู่เลยอะครับ มันก็ยังช้าอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าในของลักษณะรูปแบบนี้นะคะ แรงของการหนีบนั้นมันจะมีสูง กว่ารูปแบบที่เราเคยทำมานะคะทีนี้เรามีของให้มันหนีบไหมครับน้องยู
ใช่ครับ มีครับ
เราเอาอะไรมา
เราเอาที่หนีบอีกอันนึงมากับโดนัทที่
โดนัทใช่ไหมครับ
กีวีกับวิปครีมครับ
โดนัทรสกีวีด้วย
รสกีวีกับกินมากับวิปครีมครับ
ไหนน้องยู กดหนีบให้ เพื่อนๆดูหน่อย
อุ้ย นี่ครับ
สังเกตนะคะ
มันจะหนีบแบบนี้มันก็จะไม่หล่นนะครับมันจะหนีบแน่นมาก
มันจะหนีบแน่นมากไม่หล่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกลไกการหนีบนะคะ
แล้วก็จะปล่อยโดนัท ครับ
ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้เข้ากับตัวหุ่นยนต์ที่แต่ละคนต้องการได้เลย
ครับ
เราสังเกตว่าการประกอบหุ่นยนต์นั้นสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะสามารถ
ครับ
adapt ได้ตกแต่งได้ตามที่ต้องการตามรูปแบบของตัวหุ่นเลยสำหรับ
แล้วโดนัทก็จะไปแล้วนะครับ
วันนี้นะครับ เราลากันไปก่อนพร้อมโดนัทบ๊ายบาย
บา ย